สวัสดีค่ะผู้บริหารและพนักงาน CP ค่ะพบกับรายการ 1 นาทีกับ CPInno Expo ค่ะ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับนวัตกรผู้สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมของ CP ไปดูกันสิว่าแนวคิดของเขาคิดกันยังไงบ้างค่ะ
สินค้าตัวนี้นะคะเรามาจากสินค้าที่ง่ายๆทานง่ายๆได้ที่บ้านแต่ว่าเรานำมาพัฒนาให้มีจุดเด่นแล้วก็มีความอร่อยมากขึ้นกับร้านเซเว่นของเราค่ะอ๋อเกิดมาจากการที่ว่าเราลอง นั่งคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเราจะหาอาหารมื้อเช้าสักมื้อหนึ่งที่ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วทานได้ง่ายๆเหมือนกับว่าทานจากที่บ้านเหมือนคุณแม่ทำให้เราก็เลยนึกถึงว่าแซนด์วิชเนี่ยทุกบ้านมีทุกบ้านสามารถทำได้ แล้วก็เป็นอะไรที่อร่อยด้วยแต่ว่าอาจจะยุ่งยากนิดนึงถ้าจะต้องมานั่งทาเนยเองต้องมานั่งอบเองหรือว่าซื้อวัตถุดิบต่างๆเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้ร้านเราจะเป็นตัวแทนของครอบครัวที่จะทำให้อะค่ะเปรียบเสมือนเป็นครัวของครอบครัวของคุณเองถ้าพูดโดยรวมเลยสร้างทั้งองค์กรแล้วก็สังคมเลยเพราะว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเพราะว่าแต่ละซัพพลายเออร์ที่พัฒนากับเราเนี่ยก็มีการขยายโรงงานเพิ่มขึ้นก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นสำหรับองค์กรเองเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าสร้างรายได้ให้กับองค์กรแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็สร้างลูกค้าให้กับองค์กรได้ด้วยเพราะว่าลูกค้าถ้าจะซื้อแซนด์วิชอบร้อนเนี่ยต้องมาที่เซเว่นที่เดียวที่อื่นก็ไม่มีค่ะ Chairman Award มั่นใจค่ะ
ว้าว 3-9 ตุลาคมนี้พลาดไม่ได้นะคะ CPInno Expo 2011 ที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
CP อิ่มใจ